ใส่หัวหมีด้วย 100
แบงค์ซาดิสว่า
<laughs>
คนฟาร์มของให้เหรอ
<laughs> Yeah, boy.
มาคนเดียว
เรียบร้อยเลยครับ
กำลังวิ่งกลับ
ความรู้สึกเหมือนกูตอนโดน raid เอ้ยโดนฆ่ากลางทางเลย
วิ่งมาวิ่งกลับคืออะไรวะคนเดียว
เรียบร้อย
วิ่งกลับไปที่เมือง
ร้อยเจอพวกรู้มาก
ไม่ มันเหมือนมันหาอะไรทุกอย่าง
2,000 years later.
お前はもう死んでいる。何？
Yeah, boy!
เรียบร้อย
No, God!
ไปเสียไปเลย
No! God, please, no! No!
เออ สองตัว
ตาย